นี่เจอนกยูงหลงทางด้วย นกยูงภาษาอังกฤษอะไรครับป๊าป๊าใบ้ให้ ฉี่อ่ะ
P P Peacock.
ใช่ เก่งมากลูก พักกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องเชส ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ยังไม่อยาก
เหนื่อยอยู่ เมื่อยขาไหม
ใช่
เมื่อยไหมลูก
Oh no!
พร้อมยัง เดี๋ยวตอนนี้เราจะไป ที่พักน้ำก่อน โอเคปะ แล้วค่อยกลับมาเดินอีกประมาณโลกว่าๆโอเค พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ นี่ดูเด็กสีหน้าไม่อยากเดินแล้ว เดินมาแค่เกือบ2โลหมดแรงแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เราจะสู้ น้องเชสเป็นนักสู้ สู้ๆ ทำท่าสู้ๆเร็ว ทำท่าสู้ๆเร็ว เย้ เต้นได้ไหมเร็ว ไม่รู้อ่ะ เยี่ยม อันนี้ก็จะเป็นการเดินครั้งสุดท้ายของเราในทริปนี้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่รู้ว่าจะเดินใกล้เดินไกลนะ เดี๋ยวดูก่อน เสร็จแล้วเราก็จะกลับไปเช็คอินโรงแรมนะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดนิดนึงละ พร้อมไหมลูก จะเดินใกล้หรือเดินไกลครับ
ใช่
โอ้ยทำไมเดินใกล้อ่ะ300 เมตรเองเหรอ แป๊บเดียวเอง เดินสักโลนึงสิ อ่ะเย่เก่งมาก เก่งมาก เดี๋ยวระวังนะลูก ระวังนะ เหรอ เชสครับ ประสบการณ์ขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นยังไงบ้าง
ไม่ดีเลย
เพราะว่าอะไรครับ
เจอท่า
ยังไม่เห็นเลยสักตัว
เห็น
ใช่เปล่า
มันกระดึบกระดึบกระดึบ
อ๋อ ไม่ดีเลยเหรอถ้าเกิดมาใหม่ไม่มาแล้วเหรอ
ไม่ดี มา
อ๋อแล้วทำไมมา ถ้ามันไม่ดีทำไมมา หืม
แค่ต้องการกำจัดทากให้ตาย
โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนเรามาครั้งหน้าเราต้องหาวิธีศึกษาก่อนโอเคป่ะ ว่าป้องกันยังไง โอเค โอเค แล้วนี่ชอบอะไรสุดครับ วันนี้ที่มาอุทยาน
ชอบเดินหินเล่น
เดินหินตรงน้ำตกเหวสุทัศน์บุทัศน์อะไรนั่นใช่ไหมลูก โอเค โอเค งั้นวันหลังมาใหม่เนาะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนครับ
ไปโรงแรม
โรงแรมชื่ออะไรลูก
ไม่รู้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป
ได้
ลาลามุกา เดี๋ยวพร้อมแล้วไปกันเลย ชิวๆ สวยมาก เชสชอบไหม
ชอบอยู่
ชอบไหม ถ้าเทียบกับเมื่อวานชอบอันไหนมากกว่า
ชอบแบบนี้
โอเค อ่ะ อันนี้เราพร้อมไปว่ายน้ำยัง
อ๋อ
งั้นเปลี่ยนชุดเลยลูกไป สวัสดีครับน้องเชส อันนี้ก็เป็นเช้าวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่เขาใหญ่ใช่ไหมลูก
ใช่
จริงๆก็ไม่เช้าถูกป่ะ นี่เที่ยงละ
อือฮะ
วันนี้ plan เราจริงๆเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วจะไปสวนสัตว์
แต่
ฝนตก
ไหน โอ้โห ตกแบบตกหนักด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ พวกเราก็เลยทำอะไรกัน
กลับบ้าน
ใช่ไหม เราก็เลยนอนอยู่ในโรงแรม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องกลับบ้าน ถือว่าโอเคไหม ไม่ได้ไปเที่ยวสวนสัตว์เป็นไรไหมลูก
ไม่
เพราะว่าได้ทำอะไรแทน
เล่นเกม
<laughs> นอนดูทีวีเล่นเกมเพลินเลยนะ โอเคก็ไม่เป็นไรเนอะเดี๋ยววันหลังมากันใหม่
อืม
โอเคป่ะ ทริปนี้สนุกไหมครับ
สนุก
ชอบที่พักที่นี่ไหม
อืมชอบชอบ
โอเค งั้นเดี๋ยวต้องพูดอะไรก่อนจบ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ กดไลค์ กด Subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายจ้าลูก